อ่ะกลับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเบ้ก็ได้งูซิ่งพี่น้องเอ้ยนี่ กำลังคั่วพี่น้องเอ้ยนี่ กำลังคั่วงูซิ่งเนาะ นี่พี่น้องเนาะ
เราอยู่ด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีอะไร แบ่งปันเรื่องเดิมๆทุกเช้าเย็นเหมือนคนใส่ใจ แต่ในความเงียบนั้นเสียงหัวใจก็แผ่วไป เรารู้กันใช่ไหม แต่แค่ยังไม่พูดมัน
อันนี้อันนี้จะไม่อยากเบิ่งว่ะ
ทุกคำถามที่เคยใช้
อ๋อ
วันนี้ไม่รู้เพราะไม่มีใคร
เอาได้เมื่อกี้พี่น้องเอ้ยไปใส่ปุ๋ยพี่น้องเนาะ เราก็ได้งูซิ่งพี่น้อง
บ่ติงนะเนาะ จะต้องคอยตีหัวได้
พี่น้องนี่เนาะ นี่เขาได้งูซิ่งพี่น้องเอ้ยกำลังขุดงูซิ่งพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วพี่น้องเขาสิปาดเอาไส้ออกพี่น้องเอ้ย
แกเข้าผู้ แม่แต่ละ พี่เลยนะพี่หลวงเอามาพี่หนักพี่หนักนะเอามาพี่หลวงมา อ่ะ นี่ด้วย ที่แบบ
เฮ้ยปิดดิ มันเปียกกูนี่ โอ้มันกินยังวะ มีนะเนี่ยมันกิน โอ้พี่น้องเอ้ยจักมันกินอีสังวะ โอ้ไขมันนะ เบิ่ลเบิ่ล นี่เนาะพี่น้อง เอาต้มซั่วพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย บ่มีหัวสิไคร้แล้วก็ข่าพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่บริษัทบ่มีพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกไปนอกเนาะ เออพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันพี่น้อง ต้มซั่วงูพี่น้องเอ้ย โอ้เป็นตาแซ่บเว้ย นี่ อื้อหือ ซีนพี่น้องเอ้ย
ใส่มันเนี่ย
ใส่เนาะ
อื้อหือ
แป๊บนึงดีกว่าแบบนี้
อืม
อย่าให้เบิ่ง
อืมไปเลย อืม
มันเหลื่อม
ว่า แต่ไตไฟมันมันแจ้ง อืมแซ่บอ่ะ มาเด้อมาเด้อ
งูอันหัวเจ้าปะอยู่ไส
ทิมแล้ว
ไปทิ่มใกล้กันจะน่ะถึงหน่อยเหยียบ ซีนคือบ่หลาย
บ่ค่อยไล่ขึ้น อืม
เอ๊ะเอ๊ะกูกินข้าว
กิน
อืม
กินกิน ที่จ่ายนอน
นี่แหละ
อืม
กิน
อืม
อยากกินอะไร
แซ่บ
เทิงบ่ส่ำมือภาษาย
ได้อยู่ อืมพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ ครับ อืม
ภาษาย อยากกินกระดูกมันเด้อ
อืม พี่น้องเอ้ยนั่งแซ่บเนาะกุดกุดกุดดีพี่น้อง อืม
หน้าค่อยใหญ่บ่ค่อยเบิ่ง <laughs> มันเป็นหน้าค่อยใหญ่
มัน
นวลกะจ้า
ดอกถ่ายคลิป
ไอ้ปลาเดินมา ยี่ไปตะกลับใจง
กินเลย
กินเลย
นิ่ม จ้า
พ่อและทายผิดก็อยากปิ่น
กินปะ
กินก่อนเลย
กันกินพอกดกดหยุด
พอแล้วกินรส บ่หันจับบ่วงซ้ำ
อืม sorry กินบ่
เห็นหน้าตีเออ
น่ะมันกว้างโพดเจ้า
เออสำคัญเห็นหน้าเห็น
ของกินมันบ่แจ้ง
บ่มีใครกินพี่น้องเอ้ยงู เอียนพี่น้องเอ้ยเอียนโคก บ่แม่นงู ใส่ แซ่บ
ตัวเอียนเนาะ
อืมเอียนโคก
<laughs>
อือ
ใส่แล้วบ่กินบ่เห็นสิหมด ซีนยังบ่หลายนี่
อืม อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย อันดับหนึ่ง
ปูหนังก็สิแซ่บเนาะ
โอ้สุดยอดและหนังนี่แหละแซ่บนี่หนัง
คือมันเฮ็ดปรึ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 ดเนาะ
อืม
ยากเลย
ติจ้า
<laughs> บ่หานเว้ย
กะอะไรเลย ดึงเลยลิจ้า
เยอะเอาไปอยู่เชียว
น้ำซุปกระนวดพี่น้องเอ้ย นี่ใส่มัน ใส่
น้าบ่าวอยู่บ้านก็เคยกินบ่
กิน แล้วตัวใหญ่กว่านี้อีกเขาได้อยู่บ้าน
อือ
สำนึก
แซ่บบ่พอใส่
จ้าหนัว อืม อืม อืม
ยีอัมติติดันเออ
ที่
ติจารติกันยังไงเออ โอเอ็ม
ฮาราว
แซ่บ
อัม
อำอ้อย
อัมวัทละอันโทรศัพท์
อำไทยอะคุยไทยอะ
อัมลาว
อืม อืมมา อืม แซ่บ
เอาให้หมูเฮ็ดคลิป
เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง